นักการเมืองชอช้างที่ที่เข้าใจกันในสื่อเนี่ย ถือว่าเป็นระดับล่าง ทอธง ถือว่าเป็นระดับกลางแต่จริงๆมีระดับที่สูงกว่านั้นอีกเยอะสูงกว่าระดับกลางอีกเยอะที่อยู่ในประเทศไทยเกี่ยวข้องด้วยหลายคน คุณโรม
ก็ตามนั้น จริงๆไม่ต้องอะไรมากฮะเอาแบบข้อมูลที่พิสูจได้เลยอ่ะ ก็มีอดีตนักการเมืองบางคนที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำ ก็ไปดูสิฮะว่าใครไปหลีเป๊ะ
อ่า
เรือของใคร ก็ก็สูงกว่าชัดเจน นะฮะไม่ใช่แค่สูงกว่าขั้นเดียวใช่ไหม คือสูงกว่า
หลาย
ทั้งพรรค <laughs> ทั้งพรรคเลยก็ก็ก็สูงขนาดนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณอนุทินมีข้อมูลแน่นอน แต่ที่พยายามทำความเข้าใจอยู่ว่าเป็นเอ่อทำไมคุณอนุทินถึงไม่ทำอะไรเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งคือ แคร์คุณธรรมนัส หรือสอง เพราะหรือลึกๆแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลบางอย่างหรือมันมีความเชื่อมโยงบางอย่าง ที่สังคมไทยวันนี้อาจจะยังไม่รู้ นะครับอย่างที่คุณชาดาพูดเนาะ คุณชาดารู้ว่าใครเป็นโจร ไม่มีทางหรอกครับที่คุณอนุทินจะไม่รู้ว่าใครเป็นโจรตอนนี้ผมนั่งไล่ไล่มาเนี่ยนักการเมืองเกินเจ็ดคนแล้ว
เกินเจ็ดคน
เกินเจ็ดคนแล้วเกินเกินมากแล้วฮะ
มีมีมีใหม่ๆสักคนที่อยากจะใบ้ให้ชาวบ้านเขาฟังบ้างไหมคะเขาอยากจะรู้จังเลยอ่ะ
จริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากนะ
ค่ะ
หลับตานึกๆมันก็มันก็เห็นหมดแหละ
ก็ใช่ทั้งนั้นเหรอ
ก็ใช่ทั้งนั้นแหละ
ดิฉันว่ามีคนหนึ่งน่าจะพูดถึงได้บ้างนะเป็นอดีตนักการเมืองใช่ไหมคะคุณโรมคะ
ครับ
เป็นอดีตนักการเมืองที่เชื่อมโยง กับ ทุนเทาที่ว่าด้วย
ครับ
ด้วยวิธีการอะไรให้คุณโรมเล่านิดนึง
คือหลังๆมันก็มีพวกภาคธุรกิจนะฮะ
ค่ะ
ที่ที่ไปทำกัน นะบางส่วนก็มีเขามีข้อมูลออกว่าจะไปทำกัญชาใช่ไหมฮะ แล้วก็มีนักการเมืองไทยที่อาจจะ ไป ถือหุ้น หรือไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันไปไม่รอดเท่าที่ผมทราบนะฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าไม่ได้สัญญา จากต่างประเทศ บางส่วนก็เป็น ระดับสูงมากนะครับของประเทศ ทั้งนักการเมืองแล้วก็อาจจะพ้นจากการเป็นนักการเมืองชั่วคราว <laughs> หรือเปล่า
ชั่วคราว
นะครับ
ดิฉันใช้คำว่าเป็นระดับนำของประเทศได้ไหมคุณโรม
ไปแล้ว ใช้ได้ใช้ได้นะครับระดับนำแน่นอน